อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Fear นะครับ เอาละ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ลงบันไดนะครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ผีเด็กมา <laughs> เวน โอ้โห หลอกสองชั้นเลย
All deserve to die.
พวกเขาสมควรตาย มึงนะสิตาย หลอกมาได้ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันนะครับ โอเค ไปทางด้านนี้นะ
A devastating explosion in the harbor this evening may not have been an accident. We have learned that evidence of a fierce gun battle has been found by police investigators. Several bodies were recovered from the scene with bullet and shrapnel wounds. So far, no one is commenting on exactly what happened here or why.
มีรายงานข่าวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีไอเทมอยู่ด้วยนะ ซึ่งจะเป็นเอ่อ Health Booster Sinovac นะ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องหาทางเข้าไปตรงข้างบนนี้นะครับ มันก็จะมีเอ่อ message นะครับ เราสามารถขึ้นไปฟังได้นะ ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้แทนดีกว่าใครอะ <laughs> ใครอะ โอเค เดี๋ยวเราลงทางด้านด้านด้านล่างนี้นะครับ อ่า ไปเก็บไอเทมนะ อ่า มีโครงกระดูกด้วยเว้ย <laughs> โอเค นี่นะครับ Health Booster Sinovac นะครับ เพิ่มขึ้นอีก ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ โอเคโอเค มาทางด้านนี้ เลือด โอ้โห ใครอะ <coughs> มีบางอย่างอยู่ในน้ำเหรอ ไม่รู้เว้ย ไปดีกว่า ไป เออ <laughs> อะไรอีกอะ โอ้ย อ้ายผีเด็ก มาอีกแล้ว หายใจ โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดูนะ มันคืออะไรนะข้างในนี้ โอ้รอยเลือด รอยเท้า ใครวะ อ้าว เฮ้ย ผี ผี ผีเด็ก อ้า เอออย่าเข้ามานะ หายไปแล้วอะไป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 วิ่ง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  ไม่เอาแล้ว โอ้อยู่ไหนวะเนี่ยเอาเป็ด <laughs> ไปเลย ไม่เอาแล้ว ป้าป้าโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โห นี่แหละยิงฝาท่อซะเลย นี่เนี่ยยิงต่อครับไปไปไป
Where is she?
อุ้ย เธออยู่ที่ไหนเหรอ เอ้า
Alma.
เอามา
If Fettel finds her.
ถ้าเฟสเทลหาเธอเจอ Origin มันคืออะไรวะ Origin
All right, buddy, get moving. Fettel's gotta be close.
เฟสเอ้า ไม่แน่เอาระเบิดไปเลย อย่าเข้ามา ไม่แน่เอาระเบิดไปเลย โอ้ยโอ้ยมารอบด้านเลยเว้ย โอเคหมดหรือยังหมดแล้วนะ ไป เอาปืนเอาปืนนี่ก็ได้ <laughs> ปืนตะปูเจ็ดป่าช้าจากหลวงปู่เข็ม โอเคมาทางด้านนี้นะครับ มาเข้ามา ปุ้ม ปุ้มมา <laughs> โอ้ยต้องการกำลังเสริม เหรอ โอเค โอเคโหตรงนี้มีท่อแก๊สรั่วนะให้ระวังให้ดีนะกลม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  โอเคเก็บอาวุธนะครับเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะ เอาละ ศพใครอะอ๋อศพคนงานนี่วะโอเค ขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ เอาละให้เราเข้าไปทางด้านนี้ ยิงฝายิงฝาท่อนะครับ ยิงฝาท่อไป มันก็จะมีเอ่อ ไอเทมลับนะครับ อยู่ข้างในท่อนี้นะ โอเคตรงนี้มีปืนตะปูให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรวะเอ่อสิบมิลลิเมตร เอช วี Penetrator อ่า โอเคอันนี้เป็นระเบิดรีโมทนะครับ กดปาไปปุ๊บนะหลังจากนั้นเราค่อยกดรีโมทรีโมทตามนะครับมันถึงจะระเบิดนะ อะไรปะ อ่าอันนี้นั่นเองครับเป็น Defect Booster Sinopharm นะครับ เห็นได้ไงวะ อยู่ไหนอะมา โอเค มา โอเคหมดหรือยังวะอุ้ยอุ้ย อันนี้เล่นปืนตะปูนี่วะ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจดูก่อนนะว่ายังมีหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่า โอเคดูตรงนี้นะ โอเคตรงนี้มีระเบิดนะครับ โอเคไม่น่าจะมีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ โอ้ยโอ้ยทหารโคลนมาเข้ามา นี่แน่ <laughs> เอาระเบิดไปเลย โอเค โอเคหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ อืมตรงนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราเข้าท่อเข้าท่อตรงนี้นะ อุ้ย
I know you guys are hurting, but we could really use your help with this Armacham situation. I just lost contact with my Recon team, and the brass wants me to send in more men, which I'm reluctant to do until I know what we're dealing with in there.
อื
My orders are to secure this guy Fettel. Getting rid of him will break his telepathic link to the soldiers. Once they no longer have an objective, they should shut down. That sure would be nice. Tell you what, can you spare a chopper? We're seeing what looks like a full-scale withdrawal. My gut tells me Fettel's on his way to Armacham, so maybe we can help each other out. Can do.
โอเค ไปกันต่อนะครับ ไม่แน่ใจว่า Fettel มันอยู่แถว มันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีกล่องพยาบาลให้ด้วยนะครับ อะไรเดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้นะ ทหารโคลนเหมือนจะวาง กับระเบิดไว้นะเนี่ย โห ทั้งสองจุด โอเค ตรงด้านหลังนี้ก็จะมี Reflex Booster Sinopharm นะครับ เพิ่มมาแค่ตึงเดียว โอเค ไปไปไป อืม โอเค เดี๋ยวลงไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปืน ปืนตะปูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ก็จะมี <laughs> มีระเบิด มีปืนสั้นให้ด้วยนะ อ๋อ เดี๋ยว ให้เรายิง ยิงเลยแล้วกัน <laughs> พอยิงแล้วก็นี่ครับ มีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ ทางด้านนี้นะ
Shit, I just lost Jankowski's signal.
ฮะ
Maybe his gear got damaged.
สัญญาณ เจนคอฟสกี้หายไปเหรอ
Maybe.
The fire and rescue guys are here. Once they've got the fire under control, we can check the rubble.
Let them handle it. I need you on standby to head inside Armacham as soon as the site is secure.
Roger.
โอเค เดี๋ยวลง ลงไปด้านล่างนี้นะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ย อุ้ย ล่องหนได้ด้วยวะ หาย หายไปเว้ย มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ หายไปไหนอะ นี่ฐานโคลนมาเว้ย บุ้มไป นี่นะ มาหมดหรือยัง โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนอื่นให้เรา เข้าไป ขึ้นไปทางด้านนี้ก่อนนะ มันจะมีเอ่อไอเทมลับอยู่นั่นเอง โอเค กระโดดมาทางด้านนี้ อ่ะ โอเค มากระโดดทางด้านนี้นะครับ <coughs> โอเค เราไปทางด้านนี้นะครับ โอเค มันก็จะมีเอ่อเป็น Health Booster Sinovac นะครับ อ่า โอเค เก็บปืนตะปูมานะครับ แล้วก็จะมีกล่องพยาบาลให้ด้วยนะ อ่ะ โอเค เก็บอาวุธนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ โอเค ขึ้นบันไดทางด้านนี้นะ <coughs> เอาละ ตรงนี้ก็มีกระแสไฟฟ้ารั่วนะ อ่า เดี๋ยวให้เราสับคันโยกตรงนี้นะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีข้อมูลสำคัญนะครับ แล้วก็มีเสื้อเกราะให้ด้วยนะ
All right, it's uploading. Remember that wastewater report I mentioned? A little more info here.
Wastewater
Contamination seems to originate in the Auburn area. That place is practically deserted nowadays.
พื้นที่ Urban เหรอ
Probably not a coincidence.
โอเคป่ะ โอเค เดี๋ยวเรายิง อ่า ยิง ยิงตัวล็อกตัวนี้นะ เอาละ อ่า แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะมี อาวุธชิ้นใหม่ขึ้นมานะ เป็น เอ เอส พี Rifle นะครับ อ่า ปืนนี้ก็สามารถซูมเล็งได้ด้วยนะ แล้วก็จะมี Health Booster Sinovac นะครับ โอเค เรียบร้อย มีศพทหาร มีระเบิดรีโมทนะ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราลงบันไดข้างล่างนี้นะครับ นี่แน่ นี่เนี่ยปืนตะปูไปฝังครับ อุ้ย มาเข้ามา นี่แน่ <laughs> ตะปูเจ็ดป่าช้า ติดตึงทนนานนะครับ โอเค เก็บระเบิดตรงนี้ด้วยนะครับ มาแล้ว โอ้อันนี้น่าจะเป็นโมเดลใหม่นะ ทหารฐานโคลนนะครับ โอเค เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะ ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ อืม นี่อะซูมเล็ง มา เข้ามา มา หัวกระจุย โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะ เฮ้ย ฮอใครมาเนี่ย เฮ้ย ฮอเราป่ะ โอ้ย ควันเยอะเว้ย เออ โอเค ขึ้นไปด้านบนนะครับ มา มา โอเค หมดหรือยัง โอเค มีป่ะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค เก็บปืนตะปูให้หมด โอเค มันอยู่ข้างบนนะ อยู่แถวๆนี้นะ นี่แน่ นี่เนี่ย ปืนตะปู <laughs> ติด ติด ติดตึง ติดตึง โอเค ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ หมดหรือยังวะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอ้โห นี่เอาระเบิดไปอีกไป อุ้ยอุ้ย โอ้ยก่อนหนักก่อนหนัก โอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห กระเด็นเลย โอเคเก็บปืนตะปูตรงนี้นะ เกาะหนักมา ไปไปไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเคเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคเก็บให้หมด ไป โอเคตรงนี้มีอะไร
I'm showing a decent-sized yard just ahead of my point man's current position. Only problem is there's an enemy gunship sitting there at the moment.
โอเคตรงนี้มีเกาะให้ด้วยนะ
I'll keep you advised.
มีปืนตะปูให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับลงบันไดไปนะ โอ้ยเฟสเฟสเทลมันจะหนีแล้ว ตายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบ โอเคเก็บอาวุธเก็บให้หมด ต้องรีบไปสกัดสกัดมันนะ นี่แหละ เอาหนีไปแล้ว เอารถมาใครมารถโหรถใครมาวะ โอ้โหเกาะหนักมาอีกแล้ว ตายแล้ว โอ้โห มา มามามา โอ้โห นี่แน่ โดนไหมโอ้โห นั่นเนี่ยเอาระเบิดไป โอ้โห มาก่อนหนักตายหรือยัง ยังมีเหลืออยู่อีกวะ ไม่แน่ โอ้โห หมดแล้วนะ โอเค เก็บอาวุธ
Looks like the H L Z is clear. Copy, I'm on approach. Keep your eyes open for that Black Hawk.
โอเค เก็บอาวุธให้หมด นั่นแหละ ทางสะดวกแล้วแหละ
Good. Head to A T C headquarters and find Fettel.
โอเค มีฮอมารับเราแล้วนะ เอาละ
Dead Mother, what can you tell us about your recon team?
Interval สี่ Infiltration
We were monitoring them on the security network when we lost contact. Now the entire system is offline.
Any news on the bad guys?
We know they hit the main building shortly before five P M No estimate on enemy strength, but we should assume it's a sizable force.
Hostages?
Undetermined.
โอเคหน้า
There's no demand.
เดี๋ยว เราจะอาจจะต้องไปที่ใหม่แล้วนะ
Not as far as I know.
น่าจะเป็นที่ตึกอมา
Dust seven on final.
แคมนะครับ
Copy, Dust seven. Do you have a visual? Roger that.
เอ่อ เฟสเทลน่าจะไปในไปในตึกนั้นนะ
Man, I live for this shit. Keep your dick in your pants.
โอ้โห โอ้โห
We got two men down. Repeat, L C is hot.
ตายห่า
Dead Mother, can you send some backup?
โอ้โห โอ้ย โอ้โห เพื่อนมาตายแท้ๆ นี่แน่เอาไป มา หมดหรือยัง โอเค เคลียร์ โถเพื่อนไม่น่าเลย มาตายแท้ๆ โอเค เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ นะ เก็บเป็นลูกซอง โอเค ตรงนี้มีปืนตะปูมีเกราะให้ด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋าพยาบาลนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ